สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับเอามาฝากกันให้เป็นแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ สูตรสองสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับเอามาฝากกันนะครับให้พิจารณาดูนะครับ เป็นสองสูตรเทียบชน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับระหว่างสองสูตรนะครับสถิติที่เข้ามาก็ จะมีผิดอยู่หนึ่งงวดนะครับ จากทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ จากทั้งหมดแปดงวดจะมีผิดหนึ่งงวดงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกห้าเก้าเจ็ดนะครับ งวดแรกชนกันสามตัวนะครับศูนย์ สาม เก้า ออกห้าเก้าเจ็ดนะครับหลักสิบบนนะครับคือเลขเก้า งวดนี้ชนกันศูนย์ ศูนย์ หก เก้านะครับสามตัวนะครับออกเก้าศูนย์ห้าหลักสิบบนนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์นะครับ งวดที่สามนี่ผิดนะครับชนกันที่ สองแปดหนึ่งนะครับผิดทั้งสองสูตรงวดเดียวกันนะครับ งวดต่อมานะครับชนกันสี่ตัวนะครับสองห้าหนึ่งสี่ผลรางวัลที่ออกหกหนึ่งแปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับชนกันสามตัวนะครับหนึ่งศูนย์สามออกเก้าหนึ่งเก้า หลักสิบคือเลขหนึ่ง งวดต่อมาชนกันสี่ศูนย์สามนะครับสามตัวออกหกสี่สอง หลักสิบนะครับคือเลขสี่ วันนี้ชนกันแปดหนึ่งศูนย์นะครับสามตัวนะครับออกศูนย์หนึ่งสองนะครับหลักสิบคือเลขหนึ่ง ตัวที่เข้ามานะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกันเก้า สอง แปด หนึ่งนะครับออกหนึ่ง เก้า หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับ อันนี้เป็นสถิติของสูตรที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวงวดนี้เรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะชนตัวไหนนะครับระหว่างสองสูตรนี้นะครับ งวดแรกนะครับ จากงวดที่ออกห้าเก้าเจ็ดนะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้เจ็ดศูนย์สามหกเก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับหลักสิบนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกเก้าศูนย์ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกแปด หก เจ็ดนะครับงวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดอีกเป็นสามสิบสองนะครับได้เลขสอง สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกหก หนึ่ง แปดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง วันนี้บวกกันแล้วได้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกเก้า หนึ่ง เก้าหลักสิบนะครับเลขหนึ่งเข้ามา วันนี้บวกกันแล้วนะครับได้สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกหก สี่ สอง หลักสิบคือเลขสี่นะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกศูนย์ หนึ่ง สอง หลักสิบคือเลขหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสามนะครับบวกหกเป็นเก้านะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่งผลรางวัลที่ออกหนึ่ง เก้า หก หลักสิบนะครับคือเลขเก้า อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับของงวดนี้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับตัวแรก เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับทั้งหมดห้าตัว หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ สิบหกมิยอนะครับเรามารอลุ้นว่าจะ มีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบน ตำแหน่งของสูตรที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขหน้า ครั้งที่สองหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองนะครับที่เรามาเทียบชนกันนะครับ จากงวดที่ออกห้าเก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับ งวดแรกนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบนะครับ ได้เลขศูนย์นะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับสูตรนี้ ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับหลักสิบบนนะครับเรามาเทียบชนเรานะครับมันเยอะนะครับหกตัว เราไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับ วันนี้บวกกันแล้วได้หก ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับออกศูนย์ ห้า หลักสิบคือเลขศูนย์ งวดนี้ผิดนะครับผิดงวดเดียวกันนะครับกับสูตรที่หนึ่ง งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับออกหก หนึ่ง แปด หลักสิบคือเลขหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้านะครับเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออก เก้า หนึ่ง เก้านะครับหลักสิบคือเลขหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับบวกศูนย์เป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับออก หก สี่ สอง หลักสิบคือเลขสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะครับเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผลรางวัลที่ออก ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่งนะครับหลักสิบ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผลรางวัลที่ออก หนึ่ง เก้า หกนะครับหลักสิบคือเลขเก้านะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามาสองงวดแล้วก็มาผิดนะครับผิดงวดเดียวกันนะครับทั้งสองสูตร ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ตัวแรกนะครับลบนะครับ เหลือหก บวกสองนะครับได้แปด ทีนี้ก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับหรือว่าบวกหนึ่ง ทั้งหมดหกตัว หนึ่ง หก มิยอ หก ห้านะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกัน หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาสองสูตรมาเทียบชนกันดูนะครับว่า ชนกันกี่ตัวนะครับ ตัวที่ชนนะครับเลขหนึ่ง เลขสี่ไม่มีนะครับเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสามไม่มีนะครับ ชนกันสามตัวนะครับงวดนี้เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ ชนกันที่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะครับ สิบ หกมิยอ หกห้านะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่าทั้งสองสูตรนะครับจะมาไหมนะครับถ้าทั้งสองสูตรไม่ผิดตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับก็จะตามนี้แต่ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนะครับตัวชนก็จะผิดนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ เป็นสูตรหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบนสองสูตรเทียบชนนะครับ ชนกันที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับสามตัวนะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ จะไปจับคู่กับตัวไหนท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่นะครับ ก็จะมีเลขศูนย์นะครับในนี้นะครับตัวเดียวนะครับ ถ้าตามสูตรคู่คี่นะครับถ้าสูตรคู่คี่เดินต่อถ้าทั้งสองสูตรนี้เข้ามาเป็นเลขคู่ก็ตัวที่ชนก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับจะไปจับกับศูนย์ สองหรือเปล่ากับชุดที่แล้วที่ลงให้ดูนะครับหลักหน่วย หรือว่าจะไปจับกับ ศูนย์ แปดนะครับแต่ถ้าศูนย์ แปดก็ อาจจะไม่เข้าแต้มนะครับถ้าศูนย์ สองเข้าแต้มสองนะครับ หรือจะใครชอบเลขหกเลขสี่ที่เป็นเลขคู่นะครับก็ลองไปพิจารณาดู เดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมก็จะรวบรวมสรุปภาพรวมให้ดูทุกสูตรเอามาเทียบชนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ดูเป็นสูตรๆไปก่อนนะครับใครชอบตัวไหนก็ ไปพิจารณาดูนะครับเป็นการบ้านนะครับ เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ